สำหรับใครที่กำลังหาหูฟัง True Wireless สำหรับเล่นเกม แต่ยังไม่รู้จะเลือกตัวไหนดีนะครับผม วันนี้ สี่สองห้า Audio มีคำตอบครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมกมลจาก สี่สองห้า Audio ครับ
ผมเช็ค สี่สองห้า Audio ครับ
ผมกุ๊ก สี่สองห้า Audio ครับผม
อ่านะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำหูฟัง True Wireless สำหรับเล่นเกมนะครับผมก่อนเราจะไปดูคลิปกันนะครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทาง สี่สองห้า ครับผมอ่านะครับ วันนี้เราก็จะมานะครับแนะนำหูฟัง True Wireless สำหรับเล่นเกมภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้นะครับผม
ใช่ครับผม
อืม
อย่างที่ตอนต้นคลิปบอกไป แล้วก็เกณฑ์ในการเลือกหูฟัง True Wireless ห้า ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือมีเรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องการสวมใส่นะครับผม เรื่องไมโครโฟนนะครับ แล้วก็เรื่องของ latency นะครับ ว่าแบบเฮ้ยแต่ละตัวเนี่ยมี delay ช้าเร็วขนาดไหนนะครับผม แล้วก็เรื่องแบตเตอรี่นะครับ แต่ละตัวเนี่ยสามารถเล่นได้นานมากน้อยแค่ไหนนะครับผม แล้วสุดท้ายก็คือเรื่องของเสียงนะครับ ว่าสามารถแยกทิศทางของศัตรูได้ขนาดไหนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยครับผม ถูกสุดเท่าไหร่นะ
ถูกสุด หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
เป็นตัวไหนครับผม
เป็นตัว Soundpeats Sonic เลยครับผม
โอ้โห
ตัวนี้น้องใหม่มาแรงเลยครับผม อันนี้จะเป็นตัวแรกที่เราหยิบยกขึ้นมาอยากแนะนำให้ลูกค้าทุกท่านที่กำลังหาหูฟัง True Wireless เล่นเกมอยู่นะครับผม จุดเด่นของมันก็คือแบตเตอรี่อึดมากๆนะครับผม
เท่าไหร่
สิบห้า ชั่วโมงต่อรอบ
อืม
อันนี้เขาเคลมมาที่ สิบห้า ชั่วโมงนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้งานจริงเปิด
อืม
game mode อะไรเงี้ย ผมว่าเล่นได้ยาวๆแน่นอนแบบเกิน หกถึงเจ็ด ชั่วโมงแน่นอนนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากว่าชอบใส่หูฟังเล่นเกมแบบยาวๆ
อืม
แบบไม่อยากชาร์จแบตบ่อยอะไรเงี้ย ไม่อยากแบบแบตหมดกลางคันตอนที่แบบว่ากำลังใกล้ได้ที่หนึ่งในเกม พับจี อะไรเงี้ย
โอ้โห
ตัวนี้เลย
Soundpeats ใช่
อ่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากพูดถึงเลยก็คือ
ครับ
เสียงเบสของมัน เสียงเบสของมันคือผมเชื่อว่าพอฟัดพอเหวี่ยงกับพวกแบรนด์ดังๆ อย่างพวก เจ บี แอล กับ Sony ได้
อันนี้
โอ้โห
จากประสบการณ์ที่เคยลองเหมือนกัน
ใช่
อ่า
ผมกล้าการันตีได้ว่าหนักที่สุดในเรทราคานี้
ใช่ แล้วก็การแยกเสียงของมันเนี่ยถือว่าทำได้ดีเกินราคามากๆ เกินราคาในเกินราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทมากๆครับผม คือแบบ
อืม
การแยกเสียงศัตรูทางซ้ายทางขวาเงี้ยแบบชัดเจนแบบฟังง่ายมากๆเลยนะครับผม
อืม
ถ้าเกิดว่าใครกำลังหาหูฟังเล่นเกมแล้วงบน้อย เราขอแนะนำตัวนี้ครับผมคุ้มค่าแน่นอนนะครับผม Soundpeats Sonic นะครับผม
ครับ อืม
น้องใหม่มาแรงนะจ๊ะ ครับ
ตัวที่สองแล้วพี่
ตัวที่สองอันนี้เราจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับผมแบรนด์นี้ได้แก่
โอ้
เค ซี นะครับผมหรือว่าราชา
อืม
King Value ของเรานะครับผมตัวนี้นะครับผมจุดเด่นของมันก็คือเวทีเสียงนะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าเวลาเล่นเกมยิงๆแล้วชอบแบบเวทีเสียงกว้างๆนะครับผมเพื่อที่จะได้จับ
อืม แยกชัดๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่จับทิศทางเสียงศัตรูแบบง่ายๆนะครับผมแบบมาคิ้วหัวคิ้วซ้ายคิ้วคิ้วขวาขวาสุดอะไรเงี้ย
อ่า เฮ้ย
โห หัว
มัน
เออ
คิ้วเลยเหรอเดี๋ยว
ได้ขนาดหัวคิ้วนั้นเลยเหรอ
ใช่
โอ้
ใช่
หลัง
โห
ไม่มัน
หลังคออะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
แบบว่าแบบว่าเวทีเสียงของมันแบบว่าทิศทางเสียงของมันมันละเอียดมากครับผม
อ่
อ๋
ใช่ค่อน
า
อ
ข้างละเอียดใช่ เพราะว่าแล้วก็ตัวเนี้ยมี
อืม
driver ถึงข้างละ สี่ ตัวต่อข้างนะครับผมเป็น
อ๋อ
driver balanced armature ทั้งชุดเลยนะครับผม
ครับ
ซึ่งน่าจะเป็น True Wireless ที่ driver เยอะที่สุดแล้ว
อืม
ในตลาดณตอนนี้ ซึ่งซึ่งเรายังไม่เคยเจอ True Wireless ที่ driver เยอะขนาดนี้นะครับผม
อ่าฮะ
อืม
ใช่สำหรับใครที่แบบว่าชอบเวทีเสียงกว้างๆ ตอนเล่นเกมพวก พับ จี หรือ Call of Duty Mobile ในในในโหมดแบบ
อืม
Battle Royale อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแล้วอยากได้แบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการรับรู้ใช่บรรยากาศภายในสนามรบอะไรเงี้ยดีๆอะไรเงี้ยจับทิศทางเสียงศัตรูง่ายๆเนี่ย
บรรยากาศ อ่า
อืม
เค สี่ เหมาะกับท่านมากๆครับผม
มีอีกอย่างหนึ่งพี่มันรูปทรง
ใช่ครับผม
อ่า
อ่า
<coughs> ทำไม
ก็มันเป็นแบบทรงแบบ custom light อ่ะ ที่มันเป็นเหมือนแบบ
อ่า
in ear monitor อะไรเงี้ยพี่
อ๋อ
อ่า
ไอพวกปั๊มปั๊มหูพิมพ์หูอ่ะคล้ายๆอย่างนั้น
ใช่ เพราะว่าเนี่ยที่ทั้งหมดที่เราเลือกมาคือมันมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะที่เป็น
อืม มีตัวนี้ตัวเดียว
ใช่
ทรงเนี้ยทรง custom light อย่างเงี้ย
ใช่แบบว่า
อ่า
คือถ้าเกิดใครอยากเท่เหมือนศิลปินอ่ะ
ทรง
อ่า
อ่า
อืม
อย่างผมเนี่ยผมผมชอบชอบแบบใส่ทรงประมาณอย่างนี้เหมือนกันนะ
ตัวเนี้ย อ่า
เออ
สายเท่
ใส่แล้วเท่ใช่
สายเท่ต่อไปนะครับผม
อ่า
อ่ะ
ก็คือขยับมาที่ช่วงราคาราคาราคากลางๆนะครับผมแต่ว่าเป็นราคาที่จับต้องได้นะครับผม
อืม
ก็คือ EarFun Free Pro นะครับผมตัวนี้หน้าตาจะออกไปทางสปอร์ตนิดนึง แต่ว่าทางทีมงาน สี่สองห้า Audio เนี่ยเห็นมีความเห็นตรงกัน <laughs> มีความเห็นตรงกันแล้วนะครับว่าตัวนี้ใช้เล่นเกมดีมากครับผม
อืม
ซึ่งมันมีฟีเจอร์ทุกอย่างที่เราที่คนเล่นเกมเนี่ย ต้องการนะครับผม อย่างเช่นไมโครโฟนข้างละ สอง ตัวนะครับผมไมโครโฟนเนี่ยถือว่าให้คุณภาพเสียงที่ดีมากแล้วครับผม
อืม
อือหือ
แล้วก็มีระบบ low latency mode หรือว่า gaming mode นะครับผมที่
อืม
ให้ค่า delay ที่ต่ำมากนะครับผมทั้ง iOS และ Android นะครับผมกับ
ครับ
เกมพวก พับ จี Free Fire เอ่อแล้วก็ Call of Duty Mobile อะไรเงี้ยก็คือแบบเล่นได้ทั้ง สอง โอ เอส เลยนะครับผม แล้วก็มีเรื่องของ Active Noise Cancelling ก็คือระบบตัดเสียงรอบข้างแบบว่าถ้าเกิดว่าใครแบบว่าไม่อยากแบบได้ไม่อยากได้ยินเสียงบรรยากาศรอบๆ อยากแค่ได้ยินเสียงภายในเกมอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ชัดๆเนี่ยเปิด Active Noise Cancelling ตอนเล่นเกมได้ด้วยนะครับผมก็จะช่วยให้เราแบบว่าฟังสีเท้าฟังฟังฝีเท้าศัตรูได้ชัดเจนขึ้นนะครับผมไม่มีเสียงรอบข้างมากวน
อืม อือหือ โหมีทั้ง game mode มีทั้ง
นะครับ
เอ เอ็น ซี
ใช่แล้วก็มี
นะช่วยเล่นเกมสบายเลย
แล้วก็มี Ambient Sound ด้วย
โอ้
อืม
สำหรับใครที่แบบว่าอยาก
โห
<coughs> อยาก
เดินข้างนอก
ใช่อยู่ข้างอยากได้ยินเสียงรอบตัวอะไรเงี้ยคือแบบตัวเนี้ยจบจริงๆครับผมเป็นฟีเจอร์มันครบ
อ่า
ฟีเจอร์มันครบอืม
ครันมากๆใช่ครับผม
อืม
ต่อไปก็คือ Razer Hammerhead True Wireless Pro ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่แบบเอ่อสำหรับใครที่แบบว่ามีงบไม่จำกัดนะครับผม และอยากได้หูฟัง True Wireless เล่นเกมแบบ ดีที่สุดให้ประสบการณ์การเล่นเกมได้แบบเออ คือเล่นเกมจริงๆอ่ะคือแบบว่าเพราะว่าตัวเนี้ยมันมีจุดเด่นในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับที่ได้รับการการันตีมาจากสถาบันการรับชมภาพยนตร์
ครับ
ที เอช เอ็กซ์ นะครับผมเหมือนกับพวกหูฟัง
อืม
Razer Gaming ที่แบบตัวครอบหูพวกรุ่น
ครับ
Razer Opus อะไรอย่างเงี้ย
พวกตัวเทพๆ
อ่าอ่า
มันจะเป็น
เขาเลยอะนะอ่า
ใช่ใช่พวกตัวแบบรุ่น Gaming Gear เงี้ยเขาจะมีได้รับการการันตีจาก ที เอช เอ็กซ์ นะครับผมซึ่งคุณภาพเสียงตัวเนี้ยทำออกมาดีมากนะครับผมไม่ไม่ว่าจะการให้รายละเอียดของทิศทางเสียงเสียงมวลเสียงแต่ละทิศทางเนี่ยตั้งแต่ซ้ายขวาอะไรเงี้ยบน
อืม อืม ก็เรียกได้ว่ามีความแม่นยำ
ขึ้นบน ใช่
อืม
มันเป็นโทนเสียงที่แบบว่าจับทิศทางเสียงได้ง่ายมากๆนะครับผม
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของ Gaming Mode เนี่ยตัวเนี้ยทำได้ดีมากๆนะครับผมซึ่ง iOS เนี่ยแทบจะไม่ delay เลยนะครับผมแล้วส่วนของ Android เนี่ยอาจจะมี delay มากกว่า iOS นิดนึงแต่ว่ามันถ้าเกิดเอามาเทียบกันระหว่างสอง โอ เอส เนี่ย คือแทบไม่ต่างกันเลยครับผมคือแบบเล่นเล่นใช้เล่นจริงเนี่ยแทบไม่ต่างเลยครับผมอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของไมโครโฟนนะครับผมซึ่งเวลาเราเล่นเกมพวก
อืม ครับ
พับจี หรือเกม multiplayer นะเราต้องเราต้องมีการแบบ
ต้องคุยกับคนอื่นนะ
สื่อสารกับเพื่อนในทีมอยู่แล้วซึ่งตัวนี้ก็มีไมโครโฟนที่คมชัดมากๆนะครับผมก็คือ
ครับ
เขาติดไมค์มาให้ข้างละสองตัวนะครับผมเท่าที่
ครับก็รวมเป็นสี่ตัวสองข้างอ่า
ใช่รวมเป็นสี่ตัวสองข้างและอีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการสวมใส่นะครับผมซึ่งเจ้าตัวเนี้ย Razer Hammerhead True Wireless Pro นะครับผมให้สัมผัสการสวมใส่ที่แบบสบายมากๆนะครับผมเหล่าเกมเมอร์ทั้งหลายคือไม่ได้เล่นเกมเดียวจบและแน่นอนก็คือแบบส่วนใหญ่ก็แบบ
อืม อืม
สามสี่ เกมจบก็ตกประมาณ
ครับ
ชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรเงี้ยครับผม
อ่า
เอ้ยแล้วแบตเตอรี่ไหวปะเนี่ยพี่
แบตเตอรี่ไหวอันนี้คือถือว่าแบตเตอรี่อาจจะไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้เอ่อเยอะเวอร์เหมือนกับตัวแรกๆแต่ว่าตัวเนี้ยก็คือถ้าเกิดว่าใช้เล่นจริงก็คือเพียงพอต่อการเล่นแน่นอน
อ่า อืม
อืม
ครับผม
เฮ้ยแล้วตัวสุดท้ายเนี่ย
ตัวสุดท้าย
น่าสนใจนะมีอะไร
ตัวสุดท้ายนี้จะค่อนข้างเอ่อ ละเอียดนิดนึงนะครับผมก็คือได้แก่
อ่า
EPOS จี ที ดับเบิลยู สองเจ็ดศูนย์ Hybrid นะครับผมตัว
ครับ
อืม
นี้ <coughs> เห็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม ไม่ได้ตอบโจทย์แค่ เหล่าเกมเมอร์ mobile เท่านั้นนะครับผมก็คือตัวเนี้ยยังตอบโจทย์ในเรื่องของเอ่อพวกเกมเมอร์ที่แบบว่ามี
อืม สายคอนโซล
เกมเกมใช่สายคอนโซลสาย
อ่า
พี ซี อะไรเงี้ยซึ่งตัวเนี้ยสามารถที่จะไม่ได้ต่อเชื่อมต่อได้กับโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับผมสามารถที่จะต่อพวกเครื่องเกมเครื่องเกมได้ด้วยอย่างพวก Nintendo Switch อะไรเงี้ยครับผมหรือว่า
อืม อืม
Gaming พี ซี
อืมอืมอืม
นะครับผมต้องขอบอกก่อนนะครับผมว่าตัวเนี้ยความพิเศษของมันก็คือมันเชื่อมต่อได้สองทางนะครับผมก็คือแบบทางแรกก็คือการต่อแบบ
อืม
Bluetooth
ครับ
ห้าจุดหนึ่ง
อ่า
อืม
Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง นะครับผมก็คือสามารถต่อกับ iOS แล้วก็ Android ได้นะครับผมอัตราความหน่วงหรือว่าการ
อืมอืม
delay เนี่ย iOS เนี่ยเขาจะก็ไม่ delay เหมือนกันครับผมก็แทบแทบจะทำได้ดีพอๆกับตัว Razer Hammerhead True Wireless Pro นะครับผมแต่ว่าของ
ครับ
Android เนี่ยเเขาจะมี delay มากกว่า
iOS
iOS นิดนึงนะครับผม
อืม
อืม
แต่ สิ่งที่จะมาแก้ปัญหาให้ชาว Android เนี่ยได้ delay น้อยกว่า iOS ก็คือ
ยังไงบอกไป
เออ
ต่อ dongle ครับผม
อ่า
<laughs> ตัว dongle ตัวนี้นะครับผมเอ่อเป็น
<laughs>
dongle ยู เอส บี Type C นะครับผมซึ่งการใช้งานก็คือเราจะต่อตรงนี้เข้าไปในที่ ช่องเสียบ ยู เอส บี C ของโทรศัพท์
ใช่ครับ
อืม
Android นะครับผมแล้วมันจะมันจะใช้การ ยิงสัญญาณใช้เขาเรียกว่าอะไรเป็นคลื่นสัญญาณ Wi-Fi
อ่า
อ่า
ใช่ใช่ครับผมก็คือเสียบตัวนี้ปุ๊บ หยิบหูฟังออกมาแล้วมันต่อให้เลย แล้วก็มันให้ค่า delay ได้น้อยที่สุดน้อยกว่าบลูทูธแบบเยอะมากๆครับผม
ใช่ ใช่
ซึ่งเท่าเท่าที่เราวัดกันมาเนี่ยนะครับผม Android เนี่ยทำได้ประมาณ ศูนย์
หนึ่งกว่ากว่า
รู้สึกศูนย์จุดหนึ่งกว่าๆ
หนึ่งกว่ากว่า
อือฮึ
ซึ่งคือแบบว่าแบบ แทบจะพูดว่ามันไม่ delay ได้แล้วอะครับผม
อืม
ซึ่งตัวเนี้ยแบบถ้าเกิดว่าใครแบบเป็นคนที่แบบเล่นเกมทั้งในมือถือ แล้วก็มีเอ่อเป็นเจ้าของพวก Nintendo Switch มี Gaming Console อยู่ที่บ้าน แล้วก็เล่นเกมคอมด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็ตัวเนี้ยจะตอบโจทย์มากๆเลยนะครับผมส่วนการแยกเสียงเนี่ยของเขาเนี่ยจะออกไปทางคมสะอาดนะครับผมซึ่งใครชอบแบบความแบบว่าฟังแบบสะอาดสะอาดแบบว่าโทนแบบนิ่งๆอะไรเงี้ยครับผมไม่ได้แบบตูมตามมาก
อืม ใช่ครับ อ่า
ตัวเนี้ยชัดเจนดีครับผมตัวเนี้ยจะให้โทนเสียงออกไปทางนั้นนะครับผมการแยกเสียงชิ้นดนตรีเนี่ยมีความละเอียดมากๆนะครับผมพอๆกับเจ้า Razer Hammerhead True Wireless Pro เลย
อืม
นะครับ
แล้วแยกได้ขนาดแบบปลายคงปลายคิ้วเลยไหม
ได้ Razer ก็ทำได้ใช่แบบว่าโอ้โหมาอย่างเงี้ยตรงเนี้ย
จริงเหรอ เฮ้ย รอบกะโหลกว่างั้น
ใช่รอบกะโหลกเลย
เออ
เออ
เออมีอีกเรื่องหนึ่งลืมพูด
เอ้ย
ถ้าเกิดสำหรับใครที่แบบเอาไปต่อกับ
เออ
พี ซี เนี่ย
อ่า
อ่า
ทาง EPOS เนี่ยเขามีซอฟต์แวร์ให้ด้วยซอฟต์แวร์ชื่อว่า
อ่า
EPOS Gaming Suite นะครับผม
อ่า
ในในโปรแกรมเนี้ยเราสามารถที่จะเปิดระบบเสียง Surround เจ็ดจุดหนึ่ง ของ EPOS จี
โอ้โห
ที ดับเบิลยู ได้ด้วย
อืม
อ่า
นะครับผม
อืม
สำหรับใครที่แบบว่าเอาไปใช้ดูหนังที่แบบว่ารองรับระบบเสียง
รอบทิศทาง
เจ็ดจุดหนึ่ง อะไรเงี้ยใส่หูฟังตัวเนี้ยตัวนี้มันครบรสจริงๆเรื่องความบันเทิงนะครับผม
อ่า อ่า ครับ
ใช่ ทั้งหมดนี้ก็คือหูฟัง True Wireless สำหรับเล่นเกมที่ทีมงาน สี่สองห้า Audio อยากจะ
แนะนำ
หยิบขึ้นมาแนะนำใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
ผม
โอเค
ทีนี้มาถึงประสบการณ์ใช้งานจริงของแต่ละตัวบ้างไหมพี่ว่าแบบชนกันไปเลยแต่ละตัวแม่งเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ละตัวเหรอ
อืม
แบ่งเป็น segment ก่อนก็ได้อ่ะ
อ่ะ segment อ่ะตัวสูงอ่ะอยู่นี่
อ่ะอ่ะเราแบ่งกันงี้เลยนะ
กึ่งกลาง
อ่า
อ่ะ
โอ้โห
เอ้ย
ชัดเลย
ไม่ไม่ผมเริ่มแปลกๆเลย
<laughs> วาง อ่า
เนี่ยผมเห็นพี่แยกไว้ตัวเดียวเนี่ย
เออ
ที่เราแยกเจ้า EarFun Free Pro ไว้
อืม
ตัวอยู่ตรงกลางเนี่ยเพราะว่าที่เท่าที่เราทดสอบเล่นมาเราเทียบจากหลายๆตัวแล้วเนี่ยคือตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าใครแบบว่าอยากได้แบบราคาแบบจับต้องได้แล้วก็เล่นเกมได้ดีแบบกลางๆที่สุดแบบว่าแบบว่าเดินทางสายกลางระหว่างเซตนี้เลย
ครับ
ก็คือ EarFun Free Pro เนี่ยแหละครับผมเพราะ
อืม
อืม
ว่า EarFun Free Pro เนี่ยก็สามารถให้แบตเตอรี่ได้อึดแต่อาจจะไม่เท่ากับ SoundPEAts
อืม
นะครับผมอ่ะให้การสวมใส่ที่สบาย
อืมเอออันนี้อันนี้ผมผมยอมรับเรื่องการสวมใส่นะเพราะว่าตัวมันเล็กด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ตัวเล็กแล้วก็แบบว่าท่อเสียงเขาไม่ได้แบบแหย่เข้าไปในหูเยอะมากเหมือนกับเจ้า
ใช่ครับ
Razer Hammerhead True Wireless Pro แต่ว่าเท่าที่ลองสวมใส่ผมชอบสัมผัสของ Razer Hammerhead True Wireless Pro มากกว่าเพราะว่าใส่สบายกว่า
อืม
ใช่ครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าตัวนี้ไม่ได้ใส่ไม่สบายมันใส่
อืม
อืม
สบายครับผมมันใส่สบายมากๆคือแบบอาจจะแบบในบาง
ใส่สบาย
feeling อาจจะรู้สึกเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลยเลยด้วยด้วยซ้ำไปครับผมใช่ประมาณนั้นแล้วก็ระบบ
อืม
game mode ของเขาเนี่ยก็ทำได้แบบ delay น้อยมากๆทั้ง iOS และ Android นะครับผมคือแบบเป็นตัวที่แบบอยู่ตรงกลางของเซตนี้เลยนะครับผม
ครับ อืม
คือจริงๆในความสบายจริงๆแล้วคือแบบหูฟังตัวมันเล็กกว่าด้วยป่ะ เพราะว่าแบบ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อย่างไอตัว Razer อย่างเงี้ยแบบน่าจะมีน้ำหนักมากกว่าป่ะ
ใช่ครับอาจจะหนักก้านก็ได้
ใช่ไหม เนาะเพราะนี่เหมือนเหมือนตัวนี้ตัวมันเล็กกว่า
ใช่ปะ
เนี่ย
อืม
ใช่ไหม
แค่อย่างนี้เองอ่ะ
อืม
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 ตัวมันเล็ก
ตัวมันนิดเดียว
ผมว่ามันนอกจากเล่นเกมอะมันยังไปใส่แบบทำอย่างอื่นได้เหมือนกันนะแบบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ออกกำลังกายอะไรเงี้ย
เล็กน้อย
อ่าใช่มัน
คือตัวนี้มันแบบจริงๆมัน all around นะจริงๆมันคือมันครอบคลุมทุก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 ไลฟ์สไตล์การใช้งาน
ๆอืม
อืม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 
เลยจริงๆตัวเนี้ยเจ้า EarFun Free Pro ผมเลยแยกมันไว้ตรงกลางใช่
แยกไว้เดี่ยวๆเลย
อ่า
ใช่ใช่
ซึ่งจริงๆตอนนี้ร้านเราก็มีโปรโมชั่นอยู่
ใช่
เออ tie-in
นะครับผม อ่า
นี่ใช่
เก่ง
ราคาพิเศษอยู่ตอนนี้นะครับผม
อ่า
อืม
เรียกได้ว่า ออลาวราคาดี
ราคาดี
นะครับจับต้องง่ายมาก
ครับ
ตอนแรกนะครับ EarFun น่ะ อ่า segment ตัวนี้ไว้นะครับ ให้อยู่ในโหมดเหมือนแบบสปอร์ต
อืม
แต่พวกเราสามคน test แล้ว เฮ้ย gaming แม่งสุดว่ะ
gaming ดี
อืม
นะครับ gaming ดีมากๆนะครับก็เลย
ใช่ ใส่สบายไหมชัด delay น้อย
เออ ใช่ไหม มันแบบครบทุกอย่างอ่ะ มันมี อ่า มี มีที่เนี่ยนะ มี ear fin มาให้นะครับอ่า
อืม
ใส่โอเคกระชับด้วย แล้วก็ใส่สบายด้วยน้ำหนักมันเบา ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของคุณภาพเสียงตอนเล่นเกมนี่ก็ดีนะครับ
ดี
latency น้อย ในราคาที่เรียกว่าแบบก็ถือว่าจับต้องได้ยิ่งช่วงนี้ถึงห้างมีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะครับ
ครับ
ก็ไปลองดูกันได้นะครับ
อืมอ่ะแล้วทีนี้แก๊งเนี้ยพี่ นี่แก๊ง
อืม
แก๊งนี้อันนี้เดี๋ยวเราแบ่งก่อนอย่างนี้ก่อนดีกว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครเป็นคนที่แบบชอบเอ่อ
นี้ยังไง ครับ
budget หน่อยอ่า
budget หน่อยอะไรประมาณนี้ครับผมถ้าเกิดว่า ชอบ เบสชอบ sound มันๆชอบเวลาเล่นเกมแบบยิงปืนเสียงตับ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 อย่างเงี้ย
อืม
SoundPEAts
อ่า
อื
Sonic ครับผมเพราะว่าตัวนี้เบส
ม ใช่
เบสแม่งโหดจริงตัวเนี้ย
ใช่ย่านต่ำของเขาจะเยอะ
อย่างที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปอะที่เรื่องผมการันตีเลยว่ามันเบสหนักที่สุดในใน rate ราคาเนี้ย
ใช่นะ
อ่า
ใช่ใช่ครับผม
อ่า Impact มันแบบค่อนข้างใหญ่ใหญ่มากเลยอะ
มันไม่ได้หนักมันไม่ได้หนักอย่างเดียวนะคือเบสของมันแบบดีอ่ะคือแบบเบสมันของมันแบบสู้กับโซนี่รุ่น Extra Bass ได้เลยแบบแบบว่าพอฟัดพอ
อืม
อืม
เหวี่ยงนะไม่ได้แบบว่านะถ้าเกิดว่าเปรียบเป็นเกมก็แบบว่าเหมือนเลเวลหนึ่งตบเลเวลสี่แบบได้ครึ่งหลอดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อืมอืมอืม อืม
อ่า
ประมาณนั้น
ซึ่งตัวนี้จริงๆ จุดจุดสังเกตของมันนะครับ ก็คือว่าที่เราคุยกันนะว่า เฮ้ย เบสมันดี เบสมันดีเนี่ย
อืม
ใช่
จุกหูฟังมีส่วนนะ รู้สึกว่าหูรูมันอ่ะจะแคบกว่าคนอื่น
อ๋
รูมันแคบ
หมดเลย
อ
พอรูมันยิ่งแคบแบบเวลาเบสมันออกมันจะยิ่งแบบพุ่งแล้วแบบ
อ่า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 
มีความใหญ่ของเบสที่มากกว่าปกตินะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องการสวมใส่ด้วยตัวนี้แบบใส่แล้วมันจะแน่นๆป่ะ
อืม มัน
แน่นๆ แล้วมันแบบ
มันแน่นใช่มันจะแบบ
แน่นแล้วแบบ
มัน
ดูดดูดหูหน่อย
อืม เออ แล้วพอแบบเรื่องเรื่องพอแบบอะไรเขาเรียกแบบซีลดีๆ
อ่า
แล้วอะเบสมันก็จะแบบ
ครับ
ใหญ่ตามการซีลของเราด้วย
อ่า ใช่
มันไม่มีการ leaking
แสดงว่าพี่รู้สึกเหมือนผม
ใช่
เออ
ใช่
แต่ตัวนี้ก็ดีนะเบสต้องฟังครั้งแรกตกใจเลย เฮ้ย ราคาพันสามจริงเหรอวะ
อืม
ใช่
เนาะ
เบสแม่งแบบ ฟังแล้วนึกถึงพวกตัวใหญ่ๆอ่ะพวก เจ บี แอล Jabra อะไรเงี้ย
อืม
อืม
ประมาณนั้นเลยแบบ deep bass แม่งแบบเหมือนหลุดไปอยู่หลังคอเลยประมาณนั้นนะครับผม
อืม
อืม ถ้าใครบอกว่า เฮ้ย ฉันต้องการเสียงเบสหนักๆ จ๋าๆ
ครับ
นะครับผม อ่ะ ตัวเนี้ยผมว่าไม่มีผิดหวังแน่นอน
ใช่
ใช่
หนึ่ง
ยิงปืนตับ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 เลย
อ่า นะครับ แล้วก็เรื่องแบตเตอรี่
อืม
เล่นได้นานมากๆ นะครับสิบ
อืม
ชั่วโมงอัพแน่นอน
โคตรโหด
ก็ เออ
แต่ว่ามันก็จะมี คนอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบว่าเวลาเล่นเกมพวกเกม เอฟ พี เอส นะครับผมอย่างพวก พับจี อย่างเงี้ยเราอยากได้แบบมิติเสียงแบบกว้างๆเงี้ยครับผม
ครับ อรรถรส
<coughs> เราจะเราจะแนะนำเป็นตัวนี้มากกว่า เค ซี
อื
อ่า
ม
เอสเอ ศูนย์แปด นะครับผม
อ๋อหมายความว่าอันนี้แยกเสียงได้ดีกว่าตัวนี้
ในเรื่องของเวทีเสียงใช่ความกว้างความความละเอียดของของของทิศทางเสียงตัว
ความกว้างความละเอียดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ่า
ว่ายังไงจับจับฝีเท้าอ่ะ
นี้คิดว่า
จับอยู่ที่คิ้วซ้ายอยู่
จับสี
เอ้
จับ
คิ้วขวาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ยไม่ใช่นั่นมันกระสุน
หาง <laughs> ก็คือแบบว่าเท่าที่เท่าที่ทดสอบเนี่ยคือแบบศัตรูมาซ้ายขวาหรือว่าอยู่ล่างบ้านอยู่บนบ้านอะไรเงี้ยในเกม
เอ้ยอะไร
พับ จีก็แบบ
อืม
ฟังง่ายนะครับผม
อืม
อ่า
ให้ เรียกว่าให้อรรถรสในการเล่นได้แบบดีมากๆเกินราคา
อืม
อืม
มากๆนะครับผมราคาไม่แพงด้วย
ครับ
ตัวนี้ผมถือว่าเป็นตัวที่สุดคุ้มตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาให้ driver บี เอ มาถึง สี่ ตัวข้างใน
อืม
นะครับผม แล้วก็รูปทรงเป็นแบบเหมือน custom light นะครับผม
ครับ
เหมือนแบบไอ้พวกหูฟังพิมพ์หูอะนะครับผม
อ่า
มีจะงงมีจะงอย แล้วก็เรื่องมิติของเสียงเวลาเล่นเกมเนี่ย ถือว่าแม่นยำมากนะครับเสียงฝีเท้าระยะอะไรพวกนี้ตรงหมดนะครับผม
ครับ
นะครับผมก็คือฝั่งเนี้ยมันจะเป็นพวกฝั่งที่แบบเอ่อเน้นสบายกระเป๋ามากกว่า
อ่า
อ่า
ใช่อยากได้หูฟัง True Wireless ที่แบบเน้นสบายกระเป๋าแบบว่า ใช้เล่นได้ในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยอยากได้สายกลางก็ไป
ครับ
EarFun Free Pro
อ่า
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้แบบ แบบว่ามีสายเลือดของความเป็น gaming เยอะๆ
อ่าฮะ
แบบว่าแบบว่าเน้นแบบว่าเข้าใกล้ความเป็น pro player มากขึ้นก็
อืม
ครับ
Razer Hammerhead ครับผม
อือฮึ
ใช่
อ่าโอเค มันความแตกต่างระหว่างตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยคือมันยังไงพี่
ก็ ที่ผมเห็นชัดๆเลยก็คือถ้าเกิดว่า ลูกค้าที่แบบว่าเน้นใส่สบายนะครับผมเน้นใส่สบายตัวนี้ Razer Hammerhead True Wireless Pro จะตอบโจทย์กว่านะครับผมแล้วก็ เรื่องของ ซาวเรื่องของโทนเสียงเนี่ยการแยกเสียงชิ้นดนตรีของเขาเนี่ยก็คือแบบเราไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเพราะว่า
ครับ
ที เอช เอ็กซ์ เขาการันตีมาให้เลยเขาคือแบบ
การันตีมาแล้วอืม
เหมือนเขาจะจูนเสียงให้ด้วยซ้ำ
อื
<laughs> เพราะว่าเคยเห็นคลิปวิดีโออยู่ว่าเขาแบบ
ม
อืม
พูดถึงเรื่อง Razer Hammerhead True Wireless Pro นะครับผมซึ่งประมาณนี้นะครับผม
อืม แล้วก็จริงๆในแอปมันอะมีให้ปรับเลยนะ อี คิว อะจะเป็น ทีเอช
ใช่
เอ็กซ์ ไหมหรือจะอยากได้แฟลตอยากได้อะไรก็ปรับได้อีก
โอ้ ใช่ครับผม
นะครับ ถ้าใครไม่ชอบแบบบางคนฟัง
ประมาณนี้
ที เอช แล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมันกระหึ่มเกินไป มันกระแทกเกินไปก็ปรับให้มัน soft ลงมาได้อีก
ใช่ครับผมแล้วก็
นะครับ
ไม่มีอีกอย่างที่ผมชอบระหว่างที่พี่เปิดอ่ะ
เออ
คือมันขึ้น
<laughs> Fast Pair อย่างเงี้ย
Fast Pair Fast Pair ตลอดเวลาเลยเออแล้วมันขึ้นเร็วอ่ะ
<laughs>
ในตัวเนี้ยผมว่ามัน
ใช่อันนี้เปิด
เออ
มันเร็วมากเลยนะ
เร็วกว่าตัวอื่นนะ
นี่โทรศัพท์คุณเช็คเขาเปิดนี่อยู่
ใช่ ใช่เฮ้ยอย่าอย่าโชว์เขาผมเปิดสคริปต์อยู่
เออ เปิดโพยเปิดโพยอยู่
ไม่ไม่ เนี่ยอ่ะเนี่ยมันจริงๆนะแบบเออมันขึ้นแบบว่า
ขึ้นมาให้แตะเชื่อมต่อเลย
อืมใช่อันนี้คือ
อืม
ประมาณนั้น
สิ่งที่ผมชอบมาก
ใช่
ใช่
สำหรับตัวนี้เพราะ
ใช่
แล้ว
ว่าตัวอื่นไม่มีเลย
ใช่ตัวอื่นไม่มีเลยมีตัวนี้ตัวเดียวที่รองรับ
เออ
Google Fast Pair นะครับผมถ้าสมมติ
ใช่ครับ
อ่า
ว่าใครใช้ Android อยู่ก็
อืม
ใช้ตัวนี้
สะดวกสะดวกขึ้น
ครับ
สะดวกขึ้น
ตัวนี้ผมถือว่าเป็นแบบ ถ้าเกิดเป็นสาย mobile gaming อ่ะ เราต้องการ แบบที่สุดแล้วอ่ะของ mobile gaming อ่ะ ผมให้เจ้าตัวนี้คือค่ายงูเขียวนะครับ Razer Head Pro ตัวนี้นะครับ จุดเด่นของมันก็คือเรื่องการสวมใส่ที่แบบสบายมากๆครับผม เพราะว่าเจ้าตัวท่อนำเสียงเขาเนี่ยมันสั้น
อืมฮึ
นะครับผม ใส่แล้วมันไม่ได้ชอนชัยลึก ใส่แล้วเหมือนกับเป็น earbud แล้วก็มีจุกแหย่เข้าไปในหูนิดนึงนะครับผมใส่สบายมากนะครับ
อืม
แล้วเรื่องต่อมาคือเรื่องคุณภาพเสียง
อืม
คำว่าคุณภาพเสียงในที่นี้ของพวกเราสามคนเนี่ยก็คือเรื่องของ Tonal Balance นะครับ Tonal Balance ของมันเนี่ยถือได้ว่าดีมากๆ
ครับ อ่ะต่อไปตัว
อ่ะ ตัวสุดท้ายน่าจะเป็นตัวท็อปเลยไหมตัวนี้
ตัวสุดท้ายครับ
ใช่ครับตัวนี้จะมีราคาที่สูงในที่สุดใน list แล้วนะครับผมซึ่งราคาที่มันมีราคาสูงก็คือมันมีเหตุผลก็คือมันไม่ได้
อ่า
เชื่อมต่อใช้งานเล่นเกมในโทรศัพท์ดีกับแค่โทรศัพท์อย่างเดียวนะครับผมก็คือมันต่อพวกเครื่องเกมได้ด้วยสำหรับใครที่แบบอยากได้หูฟังตัวเดียวจบใช้ได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับผมใช้เล่นเกมในมือถือก็ได้เล่นเกมกับ
ใช่ อืม
Nintendo Switch ก็ได้เครื่องเกมคอนโซลหรือว่า
ครับ
พี ซี ก็ได้นะครับผม
ครับ
เราก็จะแนะนำเป็นตัว EPOS มากกว่า
อืม
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเทียบเรื่องสวมใส่แล้วอะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบใส่สบายใส่โปร่งๆอย่างเงี้ยตัว EPOS ตัวเนี้ยก็อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่เพราะว่าตัวเนี้ยจะค่อนข้างที่จะแบบ
อ่า โคตรฟิตเลย
อืม
ฟิตมากๆแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่แบบชอบใส่เงียบอะไรเงี้ยครับผมตัวเนี้ย
ตอบโจทย์
ใส่เงียบจริงใช่
คือถ้าเกิดให้เปรียบเทียบนะครับ ถ้าเกิดใครเคยซื้อเจ้าตัว Soundpeats Sonic ไปใส่แล้วรู้สึกแบบแน่นๆกระชับกระชับอ่ะไอเนี่ยคล้ายๆกัน
อืม
ใกล้เคียงกัน
คล้ายๆกันครับอืม
ใกล้ๆกันเลย
อืม
ใช่ใช่
ความกระชับมันแบบแน่นๆ จุกๆหูหน่อย
ใช่ครับผม
อืม
อืม
ถ้าเกิดว่าให้ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าจะให้เทียบเรื่องค่าความหน่วง delay อะ ตัวเนี้ย delay น้อยที่สุดแล้วในบรรดาห
ทั้งหูมดเลย
ฟัง True Wireless ใช่เพราะว่าตัวเนี้ยมันมี
ทั้งหมดนี้อืม
dongle อยู่
ยิ่งยิ่งเสียบ dongle นี่คือแบบไปเลย
ใช่ ใช่ใช่ครับผม
ยิ่งเหมือนเหมือนเสียบสายแล้วอ่ะเอาพูดตรง
อืมใช่
อืม
อ่ะ
ใช่คือแบบแทบแทบจะพูดว่าเหมือนเสียบเสียบสายได้
ใช่ ถ้าถ้าไม่ได้วัดทางวิทยาศาสตร์จริงๆอ่ะแม่ง
อ่า
อืม
เรียกว่าแบบไลท์ดีเลย์ไป
เสียบสายอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เลยเออ
เออ
เล่นเล่นจริงคือแบบพูดว่าเหมือนเสียบสายได้เลยอะถ้าแบบ
เออ
อ่า
ใช่มันรู้สึกอย่างนั้นเลยจริงๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าต่อบลูทูธเนี่ยก็
ลดหลั่นกันไป
ลดหลั่นกันไปใช่ก็อาจจะมี
อ่า
delay บ้างมากกว่าแบบเสียบ ยู เอส บี dongle แต่ว่าก็จัดอยู่อยู่ในระดับที่เล่นได้นะ
อืม
ครับ
ครับผม
ซึ่งไอ้เจ้าตัว dongle ของ EPOS ตัวนี้นะครับ ผมมีข้อสังเกตนิดนึง พอดีผมไปลองเสียบกับเจ้าตัวเครื่อง Mac ไอ้ MacBook อ่ะ
ครับ
ดูนะครับ ที่ Type C
อืม
มีปัญหาที่ว่าเหมือน MacBook อ่ะ มันจะมองเห็นตัวนี้เป็นเหมือน แดก
ครับ
เออ แล้วแบบ volume แม่งร้อยเลย แล้วแม่งก็ล็อกไว้ ปรับไม่ได้
ปรับ volume
ปรับ
อ๋อ
ปรับดังเบาไม่ได้
volume ไม่ได้ใช่ แล้วพอเปิดเพลงปุ๊บ มันก็ดังร้อยเลย ปังกระแทกหู
อ๋อคือแม่งอัดมาเต็มเลย
โอ้โห <laughs> หูแทบแตกวันนั้น
เออ
โอ้โห
ที่ dongle
ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับ มันจะเหมาะสำหรับคนที่มีเครื่องเกมคอนโซล มีทั้ง พี ซี แล้วก็มีทั้ง mobile นะครับผม อยากเล่นเกมทุกๆเครื่องในตัวเดียว ก
อืม
็ตัวนี้เลยครับ เจ้าตัว EPOS จี ที ดับเบิลยู สองเจ็ดศูนย์ Hybrid ตัวนี้นะครับ
ครับ
ครับผม
แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจหูฟังทั้งห้าตัวนี้นะครับ ก็ขอเชิญได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สี่ห้าดีกรี ดอท คอม รีวิวชัด คัดของดี สั่งง่าย ส่งไวได้ของชัวร์ครับ
ได้ของชัวร์ครับ